สวัสดีค่ะ YouTube แล้วก็ Social Cam นะคะเนี่ยนะคะออพอดีได้มีโอกาสไปสังสรรค์กับเพื่อน แล้วก็มีเพื่อนแซวมาว่า <laughs> อุ๊ยจะเป็นบล็อกเกอร์อีนี่มันเป็นบล็อกบล็อกมันอยู่แค่นั้นนะคะ <laughs> ก็เลยมาอยากมาทำวิดีโอว่า ในเดือนนี้แนนซื้ออะไรมาบ้างจริงๆก็นี่จะนอนแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ทาครีมหน้านี่ก็ยังอาจจะโดนแสงไม่ได้เพราะช่วงนี้ไปทำ Dual Matrix มา ส่วนเรื่อง Dual Matrix เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ เพราะว่าซื้อคอร์สมาก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อใน ซื้อใน Ensogo นะคะ ก็ดีไหมก็ ไม่รู้อะค่ะ ก็ดูก่อนแผนที่ทำแนนทำสี่ครั้งแล้วก็ตื้นขึ้นบ้าง ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะว่าซื้ออะไรมาบ้าง ได้มีโอกาสสั่ง เป็น Beauty Box ของ Vanity Trove นะคะ อีกแล้วคือ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท หนึ่ง กล่อง หนึ่ง กล่องนี้แนนสั่งไปก็คือ เอ่ออันนี้เขาให้เลือกเองว่าเราอยากได้อะไรบ้างนะ ที่แนนอยากได้ที่สุดก็คือเป็น เอส เค ทู S Facial Essence นะคะ อันนี้ก็จะได้มาที่ สอง ขวดเล็กๆ แบบนี้ขวดละ สิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้ อันนี้เห็นนะคะ ได้ สิบมิลลิลิตร อันที่สอง เดี๋ยวจะไปเร็วๆนะ อันที่สองก็คือ เอส เค ทู เหมือนกัน um, Facial Essence Night Repair Cream อันนี้มันใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งรอบดวงตา อันนี้ได้มาสองหลอดนะคะ รอบนี้ รอบที่แล้วได้มาประมาณสี่หลอด ห้าหลอด ใช้ได้นานมากเกือบเดือน ห้าหลอด เพราะว่าใช้แค่หยดเดียวเดี๋ยวทั่วเกือบทั่วหน้าเลย อันที่สามที่อยากได้มากๆเลย ก็คือ เป็น L'Occitane ดี วาย ไอ เป็น Eye Cream จริงๆเขาบอกเขาว่าให้แค่ สามมิลลิลิตร แต่มีมาสี่ ก็รู้สึกดีใจนะคะ มีมาสี่เนาะ โอเคเลย มีมาสี่ Eye Cream แต่ว่ามันเป็นซองแบบนี้ ไม่รู้มันจะใช้ยังไง คือ เนี่ยก็ลองดูอาจจะเป็นวันละซอง แล้วก็อันที่อยากได้อันต่อไปนั่นก็คือ ฮารุนะ อ่านผิดอ่านถูกก็ไม่รู้ เขาบอกว่าจะให้มาทั้งหมด ยี่สิบมิลลิลิตร ที่เราบอก แต่เราได้มาเป็นแบบซองแบบเนี้ย เออ ก็ดีเหมือนกัน เราใช้วันละซองนี่ก็ได้หลายซอง คือวันหนึ่งอะ เราว่าเราใช้วันละซองนะ เช้าเย็น เนี่ยมันได้มาเยอะเลย เขาบอกว่าได้มา ยี่สิบมิลลิลิตร ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่า ยี่สิบมิลลิลิตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ก็ได้มา สิบสาม ซองแนนไม่รู้ว่ามันซองละอีกกี่ มิลลิลิตร พอดีมัน made in Japan ฮารุแบบเนี้ยค่ะ อาจจะเคยเห็นบ้างถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เข้าไปร้านซูรุฮะหรือว่า จะเป็นแบบนี้นะ เป็นเจลครีมอ่ะเดี๋ยวเราใช้แล้วเราจะมาบอกกันที่เราอยากได้นะ เราก็เลยสั่งมาเขาบอกว่าให้มาเยอะมาก ยี่สิบเอ็ด มิลลิลิตร อันที่สามที่เราอยากได้ก็คือ Shiseido Kabuki Softening Correct Correctrace Lotion เป็น Concentrate Lotion ของ Shiseido อันนี้มัน เจ็ด มิลลิลิตร นะคะ อันนี้ก็อยากได้อยู่ พอดีอยากได้อันที่มัน มิล เยอะๆนิดนึงมาขวดเล็กๆ แบบนี้น่าจะใช้ได้นานอยู่นะ เจ็ด มิลลิลิตร ก็คุ้มนะคะ สี่ร้อยกว่าบาท แล้วก็อันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่หกแล้ว อันนี้จะเป็น มาชิโอ มาชิโอแบดิสุเอ่อ Rosehip Oil แนนไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เป็น Rosehip Oil อะค่ะ ก็ต้องลองใช้ดูว่ามันคือเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้หาข้อมูลมา แต่ว่ามัน ก็ลองใช้ดูไม่แน่ใจว่าเป็น อะไรเคยเห็น แวบๆว่าใครพูดถึง Rosehip Oil ก็ไม่รู้อะก็เลย สั่งมาดู แต่ว่าเซอร์ไพรส์มากที่เขาให้ของมาเพิ่ม คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้มาเพิ่มนะ แต่เขาให้ L'Occitane เหมือนอันนี้เป็นแชมพู condition อ๋อ conditioner ให้มาสามซอง อันนี้ให้มาเพิ่ม อันนี้เนี่ยไม่ได้สั่งนะ แต่เขาให้มาเพิ่มขนาด แปดมิลลิลิตร แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มิลลิลิตร สามซองแบบเนี้ย อันนี้เขาให้มาเพิ่ม แล้วก็มีน้ำหอมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สามอันแบบเนี้ย แพ็คสามอันมาแบบเนี้ย เป็นน้ำหอมดารา มีของคุณคริส ของคุณ นาตาลีเกโบวา แล้วก็ของคุณมาริโอ love มาริโอมาก แต่ไม่รู้กลิ่นผู้ชายก็หอมบอกเลย หอม หอมมากอะ หอมแบบที่ชอบอะ อืม หอมจริงๆ แล้วก็ ที่เขาเพิ่มมาให้อีกก็คือจะเป็นตัว เอ่อ Neutrogena Hydro Booster ขึ้น ซึ่งอันที่แล้วนั้นก็ได้มานะ ก็ดีใจนะที่เขาให้มาเพิ่มนะ ก็ แปลกประหลาดใจเหมือนกัน อันนี้ก็ค่อนข้างเยอะ ราคาที่แนนซื้อมาคือ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท เราไปเลือกได้ว่าเราอยากได้อะไรบ้างในของ หก ชิ้น ส่วนของเพิ่มเติมที่เขาแถมมาให้ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าเขาจะแถมมาให้ เอิ่ม อย่างต่อไปที่แนนซื้อมานะ บีเฟียต้าขวดเล็กอะเธอดูดิ ขวดละ เก้าสิบห้า บาท ขนาดพกพา love มาก ก็คือแนนอะปกติแนนก็คือใช้ ใช้ Bioderma แต่พอดี Bioderma หมดวันนั้น แต่ว่าก็ได้ยังยังไม่ได้มีโอกาสซื้อ Bioderma หมด สอง กล่อง แต่พอพอดีอันซื้ออันนี้มาเพิ่ม แล้วก็ที่ซื้อมาเพิ่มก็จะเป็น Pure Vivi Cleansing อันนี้จะมาแทน Bioderma นะ มีกลิ่นเล็กน้อย แต่ว่าไม่มีน้ำหอมเพิ่มเติม แต่ว่าแนนว่ามันโอเค สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ที่ซื้อมาเพิ่ม แล้วก็ Bioderma เหมือนกัน อันนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่นะ สเปรย์น้ำแร่ ซึ่งก็ซื้อมาในเดือนนี้แนนว่ามันดีนะ ใช้ไปแล้วแหละ แล้วก็ เอ่อที่ซื้อมาเนื่องจากไปทำเลเซอร์มาเนาะเขาก็แนะนำว่าเออให้ใช้ครีมกันแดดของที่ทางร้านเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจนะ เพิ่งใช้เป็น สองวัน คือมันทาแล้วมันเป็นแป้งไปเลยอะ เดี๋ยวถ้ามันดียังไง เดี๋ยวจะมาบอกอีกครั้งหนึ่ง หกร้อย บาท sunscreen ของ Serenade Clinic ที่เราไปทำเลเซอร์มาที่เราซื้อดิวดิวมาจากเอ่อ Ensogo อะ เราไปทำมันสี่ครั้งแล้วเราก็ซื้อครีมที่เขาซื้อมาอันนี้สองอันเก้าร้อยนะ สองอันเนี้ยเก้าร้อยบาท กลางวันกับกลางคืน แล้วก็อันนี้เป็น เป็น เป็น day อ่ะเป็น เป็นอ่า sun sunblock ของเขามีผสม เอ่อเป็นเขาเรียกอะไร foundation เล็กน้อย เหมือนเนื้อพอ mousse mousse foundation เล็กน้อยที่เราซื้อมานะ เอ่อ ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆซื้อมาเยอะมากกว่านี้ พอดีไม่ได้มาพูดให้ดูแล้วว่ามันจะถึง สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวมันจะ เอ่อ ยาวเกินไป เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ พูดมาได้ เอ่อ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ ถามมาได้เลย ใครอยากสั่งซื้อ Beauty Box เอ่อ ใครอยากซื้อสั่ง Beauty Box ก็สั่งไปได้เลยที่ อ่า เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ของ ของ Pam Box นะ ตอนนี้เขามารวมกันกับ Pam Box วันนี้เธอโฮปเขามารวมกับ Pam Box แล้ว บางครั้งเขาจะออกโปรโมชั่นโครงการพิเศษมา แต่แนนไม่สน ไม่น่าสนใจอะ โครงการพิเศษที่เขาออกมาของ เอ่อ รู้สึกจะเป็น Smashbox อะ เซต Smashbox ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นก็เคยสั่งเป็นของ เอ่อ เป็นของ Prime เป็นของ Benefit อะ อันนั้นคือแนนสั่งเพราะว่าแนนชอบ Benefit จริงๆ มันได้มามันก็คุ้มอะเนาะ เอ่อ แล้วก็ จะบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรก็จะอัปเดตเรื่อยๆ สัญญาว่าจะอัปเดตเรื่อยๆ แล้วตอนนี้คือแบบว่าจะนอนแล้วดูสภาพไม่ไหวแล้วตอนนี้ เอ่อ ถ้าเรื่องเลเซอร์แล้วก็การซื้อดีลอ่ะ เดี๋ยวแนนมาแนะนำให้วันหลังเป็นจริงเป็นจัง เพราะว่าแนนซื้อมาแล้วประมาณสามครั้งนะดีลอ่ะ ตอนนั้นเป็นสิวแบบเป็นสิวบอกเลยว่าเป็นสิวสเตียรอยด์ขึ้นเต็มหน้าแล้วแนนก็ซื้อดีล สองครั้งคือ พันเก้าร้อย สองครั้ง แล้วมันทำได้สิบครั้ง ซึ่งไปฉายแสงสีน้ำเงินนะนะก็หาย เสร็จแล้วมันก็เป็นรอยแผลเป็นใช่ปะ เป็นหลุมเป็นหลุมแบบเนี้ย นั้นก็ซื้อดีลสองครั้งเหมือนกัน พันแปดร้อย กับ พันเก้าร้อย ก็ทำไปทั้งหมด ห้าบวก ห้าบวกสองครั้ง ก็คือเป็นเจ็ดครั้ง แต่ว่าตอนนี้ทำมาได้แล้วสี่ครั้ง หน้าก็ดีขึ้น ก็ ก็เราไม่ได้ต้องทำแพงขนาดถึง สองสาม หมื่นนะคะ ก็ ก็เลือกกันไป แต่ว่ามันก็ต้องเลือกให้ดีนะคะ แต่ละคลินิกเนี่ยมันก็ ก็บอกได้เลยว่ามันก็ขายของเหมือนกันเนาะ เอ่อ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปที่มาแนะนำ Ensogo แล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้บ๊ายบาย ฮัลโหล เนี่ย